คัน Pioneer รุ่น eagle เก้า ฟุตและ สิบ ฟุต สั่งซื้อกี่คัน ก็ส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มครับสวัสดีครับ ร้านเหยื่อตกปลาตองแปดครับ วันนี้มีคันหน้าดินมานำเสนอหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นของอาค่าย Pioneer Okuma นะครับ ก็เป็นรุ่น eagle รุ่น eagle นะครับ Power อ่า power ghaphite series นะครับ คันของอ่า Pioneer รุ่น eagle นะครับ ก็จะมีเข้ามาสองระยะ มี เก้า ฟุต มีขนาด เก้า ฟุต แล้วก็ สิบ ฟุตนะครับ มี bait และ spinning มีทั้ง bait และ spinning ราคาเดียวกันนะครับ มาดูคุณสมบัติของคันกัน ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือตัวด้ามก๊อกนะครับ ด้ามก๊อกเนี่ยจะเคลือบไว้เรียบร้อยละ ด้ามก๊อกก็จะเคลือบไว้เรียบร้อยแล้ว ตูดคันนะครับ ใส่ยางกันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแหวน ตัวแหวนเนี่ยก็จะแต่งเป็นสีฟ้า ฟ้าออกฟ้าน้ำทะเลนะ แต่งดิ้นแต่งอะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวคันเนี่ยจะเป็นลาย
Okay.
x-crosz ทั้งคันเลยนะครับ คันนี้จะเป็นลาย x-crosz ทั้งคัน ตั้งแต่ตั้งแต่โคนยันปลายเลยนะครับ พวกนี้ทำเป็นลาย x-crosz มาหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ที่จะต่างจากตัวอื่นหน่อยก็คือว่าคันสิบฟุตนะครับ เบสเนี่ยจะวางไกด์ไว้ถึงสิบเอ็ดตัว แต่ถ้าสิบฟุตเนี่ยก็จะวางไกด์ไว้สิบตัวเหมือนปกตินะครับ
Okay.
ก็คือน่าจะน่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงอ่ะ เพิ่มความแข็งแรงของคัน เพราะว่าจากที่เราเทสงัดดูแล้วก็ถือว่าแข็งพอสมควรเลยล่ะ ตัวเก้าฟุตนะครับเก้าฟุตของของ Eagle เวทคันมันจะเป็นอ่าสิบห้าขีดสามสิบ แอล บี นะครับ สิบห้าขีดสามสิบ ส่วนตัวตัวสิบฟุตเนี่ย เวทจะเป็นยี่สิบขีดสี่สิบ อันนี้นี่ดึงวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียว แข็งเกิน สำหรับคนที่ชอบแบบงานโหดๆหรืองานแบบหน้าฝายหน้าอะไรหน้าประตูน้ำอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะใช้งานได้ดีเลยแหละนะครับ
Okay.
เพราะว่าจากที่เทสดูแล้วแข็งมากแข็งพอสมควรเลยราคาของคันนะครับ เก้า ฟุต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สิบ ฟุต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สั่งกี่คันก็ส่งให้ฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม อันนี้พิเศษเลยสำหรับ Pioneer เท่านั้นนะครับสำหรับ Pioneer เท่านั้น Made in สิงคโปร์นะครับตัวนี้ สำหรับคนที่สนใจงานหน้าดินแข็งๆ ทั้ง bait และ ทั้ง bait และ spinning นะครับ มีมาให้เลือกแล้วที่เพจของเรา แปดแปดแปด ขายส่งเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ปลายสายปราจีนบุรี ขอบคุณครับ